ต um> ั้งไม i ครับฟอกบาหกข้างเม็มาเบ้เข่าคลั่งนะครับโอ้โหใจ

ต hmm ่างเกมรับไม่ครับบุกต่อเนื่องครับแทนเมสซี่โอ้โหกรมาจานมาจานเอาครับแกเรนเดบอยเมสซี่เมสซี่ล็อกฟ้าล็อกฟ้าเอ็มบีบีเอ็มบีบีเมสซี่เมสซี่เมสซฟาเมสซฟา

bây giờ bốc lên đã lên đã gấp oh D K xếp với đã á con cơn may lên gấp oh Mek เม็กซี่เม็กซี่สักนะครับตรกนี้ไม่เหลือนะครับเม็กซี่ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรือเบติดบุกเขนมาตามงควานโอ้ยยังกัดไปได้ก็วานรานันโอ้ยพบบ้าประกบไม่ถึงนะครับ

<laughs> uh <-huh. cười> rồi ronzoni lag up gấp mato mắt kép biết ơi có oh biết ơi có biết ơi con biết ơi có hộ biết ơi có hộ biết ơi có hộ biết จะเป็นเหล็กนจ้ามไม่ได้นะครับเด็กยาตุกไปก่อนครับจะเออก็บได้ไหมโอ้โหเก้าต่างเรียบร้อยที่ดีครับเสียบโอ้ยเซบไปได้เด็กยาครับแม,มนยูจัดสวนได้หรือไม่ครับ ครับทีนี้ได้สวนแล้วครับเนื้อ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 โอ้โหโดนเบียดอีกครับโอ้โหต่อวันไม่จีบกับแมนยูอาการหนักแล้วครับ <c oughs>

โอ้โหยังมึงมาเข้าทางอีกครับแมนยูอานเก้าหรือไม่โอ้โหฟาวร์ลาหมดอาจารย์นมดเดียวอาจารย์โอ้โหสวนครับทีนี้แม็กซี่ครับแม็กซี่ โอ้ยเนี่ยมาลดแล้วครับทีนี้ครับลดด่งหน่งครับหนึ่ง่งหนงหนโอ้โกกกกกกีงเป็นสองประตูต่อศูนะครับโดยเนี่ยมา

mày đen gấp chán chán mày đen chán mày đáng gặp mày gấp, đâm mày đáng sang mày đáng gặp mày đáng gấp, mày đáng gặp mày bên

rồi với tích ảo cứa ra được không ครับ đeo, นิด <Sandy>

biệt đại mẹ Ô đột xẹp cấp biệt đấy cấp biệt đấy Ô hô sao cắt với đai

โอ้โหบุกครับช่วงสุดท้ายครับช่วงตดเจ็บครับเบลวิติสจะตีไก่เตะได้หรือไม่โอ้เมนยูสวนกลับอีกครับอื้ม ครับได้3ประตูต่อศูนย์นะครับแมนยูครึ่งแรก